สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ เอกสิทธิ์แสนอุบลครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของพืชครับ ซึ่งวิธีที่ผมจะนำไปพาเพื่อนๆไปดูก็คือการโน้มกิ่งครับ ซึ่งจะมีวิธีการยังไงนั้นไปติดตามกันเลยครับ ครับสำหรับการโน้มกิ่งครับ การโน้มกิ่งครับก็ต้องใช้อุปกรณ์ดังนี้ครับก็คือ ได้แก่นะครับ ไม้ครับใช้เป็นหลักครับ เชือกครับใช้มัดหลักกับต้นไว้ด้วยกันครับ แล้วก็มีดครับใช้กรีดตาครับ ครับ ต่อไปเราจะมา โน้มกิ่งกันเลยครับครับสำหรับการโน้มกิ่งครับ ผมจะเลือกใช้ต้นพูครับ เนื่องจากต้นพูมีกิ่งที่ค่อนข้างยาวครับ เหมาะสำหรับการโน้มกิ่งเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ครับนี่ก็คือต้นพูของเรา ครับ จากนั้นครับเราจะมาเริ่มโน้มกิ่งกันเลยครับ เริ่มจากนะครับ ตอนแรกต้องมีการเตรียมดินไว้ก่อนนะครับ พอแล้วพอแล้ว ครับสำหรับต้นไม้ที่เลือกครับก็ควรจะมีอายุ1 ปีครับ หรือมีประมาณลำต้นประมาณขนาดนี้นะครับ ครับ เมื่อเราเลือกต้นไม้ที่จะ ทำการโน้มกิ่งได้แล้วเราก็มาทำกันเลยครับ ครับ เริ่มจากนะครับ เลือกกิ่งที่เหมาะสมครับ เดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะครับ เมื่อได้กิ่งที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ใช้มีดกรีดบริเวณตาของมันเลยนะครับ เพื่อที่รากของมันจะได้งอกออกมาบริเวณนี้นะครับ ครับ เมื่อเรากรีดเสร็จนะครับ เราก็ เตรียมหลุมครับ เพื่อจะใช้ในการผูกมันนั่นเองครับ ครับ จากนั้นครับเราก็เอา บริเวณที่เรา กรีดไปเมื่อกี้เลยครับ ลงมาในดินเลยครับ ขอไปครับ ลงไปในดินครับ จากนั้นก็เอาดินกลบเลยครับ ดินกลบ ครับ เมื่อเอาดินกลบเสร็จแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้ ต้นของมันเนี่ย หลุดออกมาครับ ควรจะมีหลักครับ เป็นตัว คอยพยุงมันไว้นะครับ หลักก็มีทั้งสองทางครับ ใช้เชือกนี่แหละครับ มัดไว้ครับ เพื่อไม่ให้หลุด ครับ มัดเพื่อให้แน่นครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากกันครับ ทั้งสองทางเลยนะครับ เมื่อเรามัดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไป เราควรจะกบมันให้แน่นด้วย เพื่อที่มันจะได้รับดินแร่ธาตุจากดิน ครับ ดินกบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะรดน้ำครับ เพื่อให้มันชุ่มฉ่ำสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้รากมันงอกสะดวกมากขึ้น ครับ หลังจากนั้นครับก็รดน้ำเป็นประจำทุกวันนะครับ เมื่อ รากของมันหรือว่าลำต้นใหม่ของมันงอกมาแล้ว เราก็จะตัดบริเวณนี้ครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ แล้วก็นำต้นใหม่ไปปลูกได้เลยครับ ครับ และนี่ก็เป็นวิธีการโน้มกิ่งนะครับ ผมก็ขอ จบการพูดเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ